สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ที่รักทุกคนนะคะ นักเรียนคะ วันนี้มาเรียนเรื่องเอ่อภาษาพาทีนะคะ คนดีศรีโรงเรียนนักเรียนฟังเรื่องย่อนะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะเล่าเรื่องย่อให้นักเรียน ฟังก่อนที่จะเล่าเรื่องย่อนักเรียนฟังบทก่อนบทนี้ก่อน บทนี้ยกบทนี้ยกความอดทนว่ามีผลดีนักหนา อดใจกั้นมั่นสัจจามากคุณค่าดังแถลง พูดแนะนำสนทนาใช้วาจาไม่เคลือบแคลงโน้มน้าวใจไม่เสแสร้งพูดโต้แย้งระวังคำ นักเรียนดูจะเล่าเรื่องย่อให้นักเรียนฟังนะคะ เขาบอกว่าโรงเรียนของว่านจะจัดให้มีการประกวดคนดีศรีโรงเรียน ว่านก็เป็นคนที่อยากจะเป็นคนดีศรีโรงเรียนแต่เมื่อมองดูคนรอบข้างทั้งซ้ายและขวาแล้วก็เจอแต่เต้และจ้อนซึ่งเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อยู่ป .หนึ่ง คุณครูได้ฝากให้ฝากเต้กับจ้อนไว้ว่านเป็นคนดูแลเพราะว่าคุณครูรู้ว่าว่านเป็นเด็กดีมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคน ชอบช่วยเหลือคนอื่นเต้สนมากถึงมากที่สุดไม่เคยอยู่นิ่งนะคะนั่งไม่ติดที่ทำอะไร ทำอะไรก็ต้องได้แต่เดี๋ยวนั้นพูดโค้งโดยไม่คิดนะคะ จำอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนแต่เต้เก่งเลข แก้โจทย์ปัญหาได้เก่งพ่อแม่พาเต้ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโรคสมาธิสั้นต้องกินยาทุกวันเพื่อยาจะได้ไปกระตุ้นเซลล์สมองสามารถควบคุมตัวเองได้ ส่วนจ้อนก็มีอาการภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้มีสาเหตุมาจากการทำงานที่ผิดปกติของสมองเช่นหนังสืออ่านไม่ออกแยกไม่ออกว่าตัวไหนคือสระตัวไหนคือพยัญชนะและเขียนมักจะสะกดคำผิดท่องสูตรคูณไม่ได้ ทั้งสองคนต่างเอ่อต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากทุกคนที่อยู่รอบข้างแต่ทั้งสองก็มีจิตใจเหมือนคนปกติที่อยากมีเพื่อน อยากให้คนยอมรับไม่ชอบให้ใครมาดูถูก แล้ววันตัดสินของการประกวดคนดีศรีโรงเรียนก็มาถึงว่าโดยมีเต้กับจ้อนขนาบข้างฟังรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆจนครบ แต่ว่าได้รางวัลเกียรติยศที่ได้จากการเสนอชื่อของครูทั้งโรงเรียน นะคะอ่าในนี้เขาก็บอกว่าถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทนแต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผลที่ตอบแทนกลับมานั้นยิ่งใหญ่และมีค่าเกินที่คิดก็เหมือน อ่า ก็เหมือนใครคะ เหมือนว่านนะคะอ่ะนี้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดของเรา เห็นไหมคะ เห็นไหมขณะขณะที่เรียนเห็นไหม คนที่ดูแล คนดูแลเอ่อคนที่ดูแลจ้อนกับเต้ก็คือ ว่านเห็นไหมคะ อืมเห็นไหม เพื่อนๆก็บอกผมอะไรนะหูอื้อลูกฟังไม่รู้เรื่องแล้ว เสียงดังมากๆเลย ต่อไป เรียนดู อ่า นะ เห็นไหมคะไม่เคยนั่งติดที่เลยเห็นไหมคะคนที่ไม่นั่งนั่งไม่ติดที่คือเต้เห็นไหมคะนั่นคือเต้นะแล้วก็คลานไปตามพื้นห้องนะคะอันนี้คือคนที่สมาธิสั้นนะคะ ต่อไปอ่าเห็นไหม แป๊บแป๊บนึงก็ไปบอกแล้ว นะเห็นไหม อยากคือคือคนที่สมาธิสั้นนะนักเรียนสังเกตได้จะไม่อยู่นิ่งนะคะแล้วก็จะจำอะไรไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะนักเรียนแป๊บเดียวก็เดิน ไปเรื่อยๆทั้งเต้และจอนหัวเราะเสียง หัวเราะลั่นด้วยความดีใจและช่วยกันดันหลังผมออกมาเห็นไหมคะคือแบบพอรู้ว่า ว่านได้รางวัลเนี่ย ก็ดีใจแทนเพื่อนนะคะดันหลังให้ใครออกไปรับรางวัล ให้ว่านนะคะอ่า คราวนี้มาดูแบบฝึกหัดของเรานักเรียนดู ตอนนี้แบบฝึกหัดของเรานะคะ นักเรียนเปิด เปิดอะไรเอ่ยทักษะภาษาแล้วล่ะ ทักษะภาษาแล้วล่ะ เดี๋ยวจะดูซิว่าหน้าอะไรอ่าคนดีศรีโรงเรียนจะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยเก้าข้อที่หนึ่ง นะคะเพื่อนที่ว่านดูแลคือ ใครแต่ละคนเป็นอย่างไรเป็นโรคอะไร เพื่อนที่ว่านดูแลคือจอนและเต้จอนมีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้เต้เป็นโรคสมาธิสั้นนะคะข้อที่สองลักษณะของเต้ที่เรียกว่าสนมากถึงมากที่สุดเป็นอย่างไร ก็มีลักษณะจุกจิกไม่อยู่นิ่งไม่เคยนั่งติดที่ฟังครูสอนได้เพียงผู้เดียวก็หาเรื่องอื่นมาทำหาเรื่องอื่นมาทำนะคะ รอคอยไม่เป็นถ้าต้องการสิ่งใดก็ต้องได้เดี๋ยวนั้นพูดพ่องออกมาโดยที่ไม่มีการคิด ไม่สนใจว่าในขณะนั้นห้องเขากำลังทำอะไร ไปรบจะไปรบกวนห้องเขาหรือไม่อันนี้คือนิสัยของใครคะ ของใครเอ่ย ของเต้อ่ะนักเรียนดูข้อหนึ่ง เพื่อนที่ว่านดูแลคือใครแต่ละคนเป็นโรคอะไร เพื่อนที่ว่านดูแลคือจ้อนและเต้จ้อนมีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้เต้เป็นโรคสมาธิสั้น ข้อสองลักษณะของเต้ที่เรียกว่าซนมากถึงมากที่สุดก็เป็นอย่างไร ก็คือมีลักษณะหยุกหยิกไม่อยู่นิ่ง ไม่เคยนั่งติดที่ฟังครูสอนได้เพียงครู่เดียวก็หาเรื่องอื่นมาทำรอคอยไม่เป็นถ้าต้องการสิ่งใดก็ต้องได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พูดพ่องออกมาเลยโดยไม่มีการยั้งคิดไม่สนใจว่าในขณะนั้นห้องจะทำอะไรจะไปรบกวนใครไม่สนใจนะคะ นี่คือลักษณะของเต้ต่อไปข้อที่สาม ทำไมว่านจึงพูดว่าจ้อนเป็นโรคแปลกอีกอย่างหนึ่ง โรคนั้นมีลักษณะอย่างไร นี่เป็นจ้อนนี่ จ้อนจ้อนมีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ซึ่งมีสาเหตุมาจากการทำงานที่ผิดปกติของสมอง ทำให้เรียนรู้ช้ากว่าเด็กปกติทั่วไปอันนี้คือ โรคของของใครคะของจ้อนนะคะ ต่อไป ถ้านักเรียนเป็นว่านักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรกับเต้และจ้อน ทำเหมือนอย่างที่ว่านทำคือมีความเมตตากรุณาไม่ล้อเลียนเพื่อนให้เพื่อนเกิดความอับอายและคอยให้กำลังใจเพื่อน เรียนดูนะคะ ถ้านักเรียนเป็นว่านนักเรียนจะปฏิบัติอย่างไรกับเต้และจ้อน อันแรกเลยทำเหมือนอย่างที่ว่านทำคือมีความเมตตากรุณาไม่ล้อเลียนเพื่อน นะคะให้เพื่อนเกิดความอับอายและคอยให้กำลังใจเพื่อนนะคะ อ่ะต่อไปดู ข้อห้า นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ที่ว่าได้รางวัลเกียรติยศคนดีศรีโรงเรียนบอกเหตุผลประกอบความคิด เห็นด้วยเพราะว่าว่านทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนหรือทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเห็นไหมคะ ข้อที่หกให้นักเรียนคิดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมมาหนึ่งมาสามมาเท่าไหร่นะ มากี่กิจกรรมดูสิ เอาแค่กิจกรรมเดียวพอ กิจกรรมและบอกรายละเอียดวิธีการทำกิจกรรมด้วย กิจกรรมการทำความสะอาดห้องน้ำหรือห้องสุขา มันดูแลความสะอาดบริเวณห้องน้ำโดยใช้แปรงขัดห้องน้ำอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเก็บขยะในห้องน้ำไปทิ้งนะคะ ข้อเจ็ดการปฏิบัติอย่างไรที่นักเรียนคิดว่าเป็นการทำความดีสมควรจะได้รับการยกย่อง การปฏิบัติที่สมควรจะได้รับการยกย่องก็คือการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนเห็นไหมคะ เห็นไหมนักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ที่ว่านได้รับรางวัลเกียรติยศคนดีศรีโรงเรียนเห็นด้วยเพราะว่านทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนหรือทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ อ่าข้อหกนักเรียนคิดว่ากิจกรรมมันเป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมมาหนึ่งกิจกรรมซึ่งนักเรียนสามารถทำได้จริงไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนบอกรายละเอียดวิธีการทำกิจกรรมด้วยอ่ากิจกรรมแรกคือการทำความสะอาดห้องน้ำเห็นไหมคะกิจกรรมการทำความสะอาดห้องน้ำห้องสุขา วิธีการทำหมั่นดูแลทำความสะอาดบริเวณห้องน้ำโดยใช้แปรงขัดห้องน้ำอย่างน้อย สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเก็บขยะในห้องน้ำไปทิ้ง ต่อไปการปฏิบัติอย่างไร ที่นักเรียนคิดว่าเป็นการทำความดีสมควรจะได้รับการยกย่องอ่าก็คือ การปฏิบัติที่สมควรจะได้รับการยกย่องนะคะก็คือการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ ต่อไปข้อแปดนักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับข้อความที่ว่าถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทน แต่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผลที่ตอบแทนกลับมานั้นยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คาดคิด อ่าการที่เราทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนจะทำให้เรามีความสุขใจ นะคะ นักเรียนดูนักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับข้อความที่ว่าถ้าคนเราทำอะไรโดยไม่หวังผลตอบแทน ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผลที่ตอบแทนกลับมานั้นยิ่งใหญ่และมีค่าเกินกว่าที่คิดก็คือการที่เราทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนจะทำให้เรามีความสุขใจ ข้อเก้า นักเรียนได้รับมอบหมายให้คิดเกณฑ์รางวัลเกียรติยศนักเรียนจะมอบรางวัลให้กับกิจกรรมแบบใด มีเกณฑ์การตัดสินอย่างไรยกตัวอย่าง ไหมคะ กิจกรรมสาธารณประโยชน์กับบุคคลที่ด้อยโอกาสทางสังคม หรือกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเกณฑ์การตัดสินก็คือ ผลที่ได้จากการ จากกิจกรรมเกิดผลดีและ เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะ นักเรียนคะอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทำนักเรียนย้อนกลับวิดีโอไปดูนะคะย้อนวิดีโอกลับไปดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนทบทวนบทเรียนแล้วนักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูบอกว่า สวัสดีค่ะและเราพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมเขียนลายมือให้สวยๆนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ